ได้กินปลาแยว ได้กินปลาแยวใหญ่
ได้กินปลาแยวใหญ่ ปลาใหญ่ เอ้า
จีจับ จีจับ
ดีใจได้ปลา สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนแลง สิหาปลา หามื้อไหนก็บ่ได้จักโตให้มิวกี้กิน มื้อนี้มิวกี้กินไก่ วานนี้กินไก่ มื้อนี้เลยไปหาปลาให้เพิ่นอีก จักสิได้หรือบ่ ย่างมาก็มาแวะเบิ่งหมาน้อย
ซอยใส่กับน้ำมันเลยใส่น้ำ ซอยหัวอาหาร
หัวอาหารใส่น้ำ หมาน้อยกินข้าว มิวกี้ ลีกินของลูก
แล้วหัวอาหารใส่ล่อไปเลย เกลือก่อน นี่ดี ไป นี่ดี เอ๊ะ
มิวกี้ใส่แว่น ใส่แว่น อ้าว ตก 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 เอ้า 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 จะรังโค้งรถไหม เอ้า
ให้แม่เบิ่งดูใส่แว่น
อู้ ตู้คือคักเนาะ คือคักเนาะ ใส่แว่นเนาะ มิวกี้ว่าแว่น แว่น ดอกจำปาสวยลูก สวยมากเลยบ่ บ่เด็ด ผู้ไปเอาต้นนะ ผู้เอาต้นมันหลายผู้ สวยมากเลย มิวกี้บอกว่าดู อย่า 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 ก้านมันที่หักพี่แม่เด็ดเอาให้ บ่ได้เอาเป็นก้าน เอาดอกเดียวพอ ดอกจำปาสวยมากเลย เอาดอกเดียวพอลูก ไป ไปย่าง ย่าง ดอกบังหอม หอม หอม ย่างไวๆ ย่างไวๆ นี่ กูอยากได้ลายชนิดอีก ตัวนี้ก็อยากได้ ตัวนี้ชนิดดอกใหญ่ นี่มักเบิดซองเลยพี่น้อง นี่มันสิต่างกันได้เห็นบ่ มีสองแบบดอกจำปา ไปย่าง ย่าง ย่าง ย่างนำพ่อ เบิ่งดูพ่อจอนเกลือปลาผู้ พ่อจอนตึกปลา อีหล่าสิได้กินปลาอยู่บ่มื้อนี้ อีหล่าสิได้กินปลาแยวอยู่บ่มื้อนี้ ตั้งแต่มามิวกี้กินปลาตัวเดียวพี่น้อง ปลาตัวเดียวมื้อนะ เจ้านายเพิ่น เจ้านายฝรั่งเพิ่นใส่เบ็ดให้หั้นแหละ ได้ตัวหนึ่งปลานิล นอกนั้นก็มันบ่ได้พี่น้อง ปลาหลายแต่มันบ่ได้มันหั้นเด้ พ่อมาตึกมันน่ะก็ได้แต่กบ แต่กบห้าหกโตพู้น หลายอีหลีกบ ปลาผัดบ่ได้นะ สวนผัก โลแล้วนะ โล โล หอม เบิ่งแบบแม่ เบิ่งแม่ดมแบบใดหอมกว่ากัน ดมเองบ่ให้แม่ดมนำ
หอมบ่ ให้มาหลายๆ ก่อน
น้ำนี่บกลงส่ำนี่จักหน่อย แล้วเอาน้ำคลองขึ้นมาก็เต็มอีกแล้วนี่เนาะ แม่นหยัง เหล็กหยัง เหล็กหยังเสียบอยู่หั่น
เหล็กหยังไม่ใช่
หั่นเด้ แม่นหยังอะนะ
เหล็กเอาไว้ทำเบ็ดละ เอาไว้วาง
เออ เกลือแล้ว ผู้ลูกเกลือแล้ว ปลามันยังบ่มากินซ้ำ
หาปลามาก่อน
จะว่าบ่อนอันนะฮะเฮ้ย ปลูกหมากสาลี
แต่บ่อนน้ำมันลงมาเนี่ย
เออ ปลูกก็ได้ ให้ได้แคมน้ำสิ แล้วปลูกไฮ่นาเด้ก็ยังอันน่ะ
เอาไปตักน้ำหนองหดมันจะงาม
มีเงินอีกบัดนี้ซื้อมาปลูกเองหม่องนี้ เออ มันก็สบายเลยเนาะ ได้พี่น้องบ่จอนมาปลูกหมากสาลีใส่หั่น บ่อนเขียวๆ ใกล้กกไม้ บ่อนเดินหญ้าน้อยๆ เขียวๆ ฮะ เออ เหมาะสมมีความจะเว้าอยู่ มิวกี้สิได้กินปลาแล้วอยู่บ่เนาะ ในของมีอีปูอยู่ช่องมึงเด้อลูก เมื่อคืนนี้อันเขาเจ้ามาหาชวนบ่าวจอนไปเยืองกระแป้ง ข้อยก็บ่เคยมีดอกบ้านข้อยกระแป้ง แต่ว่าชวนกระแป้ง เยืองกระแป้งกัน อันตัวใหญ่นี่ปูนาบ่เฮ้ย
โอ้ ตัวน้อย
ดำๆ นี่ปูนาบ่ นี่พี่น้องกระแป้ง โอ้ย มันตายหมดเลย เอาไปล้างป่นมันเบิดแล้วนี่ เขียดก็บ่ออกจนแห้งใส่กัน พี่น้อง เดี๋ยวสิจกออกมาให้เบิ่ง เยืองอยู่ตามแคมน้ำคลองนะ เขาเจ้าหา เขาเจ้าว่าบางปีมันหลาย เขาเจ้าขายตัวละบาท เขาเจ้า แถวนี้เขาเจ้าใช้เงินบาทกันเบิดเลยได้ ตัวละบาท ขนมพวกอันลูกอมก็ก้อนละบาท เขาเจ้าเอามาขาย นี่เด้พี่น้อง มันคือปูนี่แหละ ตัวน้อยๆ แบนๆ เขาเอิ้นว่ากระแป้ง กระปูกระแป้ง เขาเอิ้นกระแป้ง แต่ข้อยก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อ ก็น่าคือกันกับปูแหละมั้ง ที่เขาเจ้าเอาไปดองใส่ส้มตำส้มหยังก็อันนี้มั้ง ข้อยว่า นี่ อันนี้แหละที่บางคนเขาเจ้าเอาไปขายค่ะ โอ้ ลูกสาวก็ลิ้นดอกผักบุ้ง แต่ว่ามันบ่มีพี่น้อง มันบ่มี ไปแป๊บเดียวก็เลยมา มันบ่มีก็เลยได้น้อยหนึ่ง มาลุ้นกันว่าสิได้ปลาจักโต ปลาหลายหัดกินยากแท้ละ มันคือว่าสิแล้วโหยหัวอาหารให้มันก็ ขับโชคดีก็คือวางหันบาทเดียวก็ 2 บาท บาทเดียวก็จนได้หลายโต บางมื้อก็หว่านเท่าใดบาทก็บ่ได้จักโต โหยหัวอาหารให้ใหม่ๆ ก็ได้ อย่ามา มันต้องใช้ความเงียบ มิวกี้ก็มาพี้ลูก มาพี้ไว้ อย่าปาก อย่าปาก ปลาสิปบ มันสิปบไปพู้นแล้วพี่น้อง บ่อนกลางหนอง บ่อนสลามหลายๆ มื้อนี้ไปหาเก็บดอกผักบุ้งมาให้แม่ ดอกอันนี้คือกันเป๊ะเลยกับดอกมันแก้ว คือกัน สีก็คือกัน มิวกี้สิได้กินปลาอยู่บ่ลูกมื้อนี้ ได้กินอยู่บ่ปลา คำซื้อ โอ้ย ดึงขึ้นให้เห็นแต่ดาก ส่งขาดแล้ว ยางก็ยืดไปแล้ว แต่ก็ใส่บ่ได้ เจ็บดากแล้วเด้ หมากหินเข้าดากนะ เพราะว่ายังส่งຮູບລົດโตโปรด หาซื้อใหม่มันก็บ่มีได้ຮູບລົດ มีแต่ຮູບการ์ตูน ຮູບหยัง มิวกี้เป็นคนมักรถ เสื้อผ้า ส่งที่มีຮູບລົດนะ ถิ่มก็บ่ได้พี่น้อง ขาดแล้วก็ยังเก็บอยู่ ยางยืดก็เอายางมัดเอา ถามหาอยากใส่แต่ส่งรถ โอ้ สิได้บ่เนาะ เห็นหน้ายังบ่ได้ถิ่ม กับตัวสีเหลืองของเพิ่นตัวนั้นน่ะ มื้อน่ะเพิ่นมาตึกนำพ่อเพิ่น ข้อยก็บ่ได้มานำเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ นี่ก็เมือก็สิหานึ่งข้าวนึ่งน้ำมา แม่ถามได้บ่ มีกี่ปลาได้จักโตอยู่ในของ แม่ยังบ่ได้เบิ่ง ได้สองโต ไปเปิดเบิ่ง เพราะว่ากบสองโต บ่แม่นปลาสองโต ได้กบสองโต แล้วก็มีอีกเทื่อหนึ่งได้กบสี่โต พ่อเพิ่นมาตึกผู้เดียว มื้อเดียวกันจัง หนาวก็อย่าเลย จะยังให้ลูกจะได้กินยังก็ตึก วานนี่ก็กินไก่ กินไก่มาสองสามคาบแล้วเมื่อกี้ก็ อันนี้ก็อยากกินปลา เด้ ได้แล้วเมื่อกี้ได้กินปลาแยวล่ะ อย่าจับลูก อย่าจับ มันสิปักมือ อย่าจับ เออ ปานไหน ดีใจบ่ได้ปลา อย่าจับเด้อ มันคาวเด้อ แม่จับเอง เอง แม่จับเอง ม่วนได้ไหม ได้ปลาม่วนได้ไหม
ได้กินปลาแล้ว
<laughs>
ได้กินปลาแล้วไง
ได้กินปลาแยวใหญ่ ปลาใหญ่ เอ้า มาแม่ดึงโซ่ขึ้นให้ โอ้ย จะเป็นว่าเว้าเป็น เด้ๆ มิวกี้ เด้ๆ มิวกี้ ขี้ดินนะปลาเด็ดจะปาก
จีจับ จีจับ จีจับของ
ดีใจได้ปลา หูดักขึ้น เฮ้ย คนน้อยเอ้ย
ตัวนี้ลายอย่าจับเด้อ
อย่าจับเด้อลูกตัวนี้มันมีหนามเด้อ เมื่อกี้บอกให้จับเองจับ โอ้เช็ดเช็ดอย่าจับอย่าจับ อย่าจับลูกน้ำมันสิปักมือ
ยาม
ปลานิลตัว ดีใจ
เดี๋ยว
เลือดออกมัน
เดี๋ยวไปไง
เป็นห้าวยังบ่ได้
ผมเดี๋ยว
<laughs> ได้กินปลาแย่วเลย ปลาสามตัวพอแล้วพี่น้อง ปลาในสองปลานิลหนึ่ง มีแต่ไส้ไส้กำลังแบบพอดีหนึ่งเนาะปลานิลอาหารพอดีหนึ่งจักเถื่อพี่น้อง ลิลี่มาเลยพง ลิลี่มาเลยเมื่อกี้ลิลี่ว่าเบิ้งอ่ะ ได้ปลาบ่ลิลี่ว่ะ เออ ตัวปลาตัวปลาเมื่อกี้ จักว่าสิมาลงน้ำอีกบ่จักอาบน้ำดีเลยล่ะวะนั่นลิลี่
ไป
อย่าอย่าอย่าขี้ต้มขี้ต้มอย่าลิ้นขี้ต้มไปไปเมื่อไป
นมได้ไปล้างข้าไปขึ้นรถได้ปะ
เมื่อนี่พ่อเพิ่นก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ ไปซื้อน้ำพี่น้องเพิ่นจะไปซื้อน้ำกิน
ไปน้ำ
เอาตุกน้ำเปล่าซื้อน้ำกินตุก20 ลิตรเนี่ย
เดี๋ยวนั่นหัวอาหารเอาไปป้าไว้หันเขาเสีย
ลิลี่ก็ลงน้ำอีกแล้ว มันนี่ขายได้ขอยยังว่าบางมื้อก็ตึกเท่าไรบาทก็บ่ได้นะโหยหัวอาหารก็ได้บาลู ใช้แว่นถือไหมลูก ใส่เอาใส่เอาไว้ ใส่เอาแว่น ใช้หันหน้าให้แม่เบิ่งดูว้ายคือเถอะเว้ย ย่างย่าง ย่างน้ำพอพอ ดอกไม้สวย เอาไปหย่องน้ำเป็นสีชมพูค่ะเคยเลยนี่ ตอนยังน้อยก็เคยลิ่นหย่องป้าป้าย่างย่าง ย่างน้ำพอผู้ แล้วก็มีหดกกคิงลูกกกหวานไผ่ บาลูก็มานำละ บาลู ผู้บาโดโดเห็นคักนอนโคโลผู้สนใจพระอีกบาโดโดนี่ ใครแต่บักบาลูน้องบาลู โดโดนี่บ่ปานใดตัวนี้บ่ปานใด โดโด โดโด โอ้โอ้โอ้ล้มได้ลูก โอ้ย 4 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยหาดังไฟหนึ่งเข่าก่อน หนึ่งเข่าแล้วก็สิต้มมันกระดูกหมูเนาะต้มกระดูกหมู ปรุงรสไว้อัน เป็นกับข้าวให้มาเพิ่นต้มแล้วแล้วก็ สิเอาข้าวเหนียวที่เรานึ่งกินนี่แหละพี่น้อง ลงไปแช่เพิ่นแล้วก็ มันเย็นแล้วให้เพิ่นกิน มิวกี้บ่มีแนวลิ้นก็ กลางเว้นก็มุกมุ่นอยู่แต่กับโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยตอนแลงก็สิลิ้นไปนำมันนี่แหละนี่ขี้ดินขี้ดอนบางหินนำมันนี่ ผู้รถก็เจ้าเพราะว่าบ่มีแนวลิ้นเด้ เดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นรถมอไซค์ไปนำพ่อเพิ่นเนาะ มีละ2 3 3 2 โลกว่าหรือ3 กิโลนี่บ่จัก ร้านค้า ไกลเติบอยู่ไปหมู่บ้านกับเจ้านี่ได้ไปซื้อน้ำกิน น้ำกินเบิด มันจะมีอยู่สามตุก แต่ว่าเอาไปได้ตุกเดียวแหละพี่น้องเอ้ยสองตุกนะเบิดแล้วตุกนี่ก็เหลือครึ่งเดียว เพราะว่าเผื่อต้มน้ำชงนมมิวกี้ ข่อยก็สิมาหาดังไผ่หนึ่งเข้า แพ้ตัวในนอกเด้บ่มีบ่ นี่ก็กบตัวเพิ่นได้นะเออเดี๋ยวค่อยเอาให้ นี่ยังเหลือ โอเคเด้อทุกคนมาหาดังไผ่หนึ่งเข้าก่อน นี่ก็ของมิวกี้เก็บบ่แล้วบ่ทั่วพี่น้องแต่ละมือ
ว่าอาบน้ำกับกีฬาขายแล้ว
ถ้าอยู่นอกเลยลูกพออาบน้ำก่อน
พาขึ้นไปน้ำ
นี่จะเข้าห้องน้ำนะพ่อบ่เข้าบ่เข้าพอดีไปจกน้ำเสือเปียกเบิดเมื่อกี้นะอาบน้ำแล้วเลย ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดีขอบคุณบ่สุขุสุคนเด้อ